ให้ไปเถอะ เพราะทุกๆการให้ไม่มีไม่มีการสูญเปล่าอยู่แล้วนะคะ อืม คุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยอะ ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร มีมากให้มาก มีน้อยให้น้อย บางทีมีน้อยให้มากด้วยซ้ำนะคะ และคุณนะคะ ให้ไปโดยที่คุณไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเลย ไม่ได้คิดเลยว่า ให้ไปแล้วจะได้ผลตอบรับตอบกลับมาอย่างไร ให้ไปแล้วจะได้รับอะไรตอบแทนมาหรือเปล่า คุณไม่ได้สนใจเลย คุณรู้สึกแต่ว่าคุณอยากจะให้ คุณเกิดมาเพื่อคุณมาเป็นผู้ให้ ให้แล้วมีความสุข มีความสบายใจ คุณก็ให้ คุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากเหลือเกินนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าทุกๆการจ่ายของคุณออกไปในโลกให้กับโลกใบนี้ค่ะ คือมันจะย้อนกลับมาหาคุณน่ะ ไม่ว่าจะในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ในวันใดวันหนึ่ง บางทีมันอาจจะไม่ได้มาเป็นตัวเงินตัวทองก็ได้นะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ตอบกลับมาในในรูปของสิ่งของวัตถุสิ่งของอันมีค่า แต่บางทีมันอาจจะมาในรูปแบบของการได้รับการช่วยเหลือในคราวฉุกเฉินในเวลาที่คับขัน หรือมาในรูปแบบของ อยู่ๆก็ได้ไปเจอกับกัลยาณมิตร ได้รับโอกาสดีๆ ได้มีข่าวดีๆ เล็กๆน้อยๆ หรือบางทีก็ได้รับข่าวดีแบบใหญ่ๆ คุณ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากผู้คน อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เพราะว่าคุณเป็นคนจิตใจดีแบบนี้ไงคะ สิ่งดีงามถึงได้ เข้ามาในชีวิตของคุณอย่างสม่ำเสมอค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ และไม่ต้องเสียใจไป หากว่าที่ผ่านมานั้น สิ่งดีๆที่คุณเคยให้ใครไปด้วยความจริงใจ แล้วเขาจะไม่ได้มองเห็นหรือเขาตอบแทนกลับมาในอีกรูปแบบหนึ่งที่ตรงกันข้าม แต่เชื่อเถอะค่ะว่า สิ่งดีๆจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน สุขสมหวังนะคะ ด้วยรักค่ะ บ๊ายบาย